กฎข้อนี้กำหนดไว้ใครหลีกพ้น ทุกผู้คนย่อมพานพบสุดหลีกหนี ชีพเหลืออยู่ควรสร้างสมแต่ความดี สิ้นชีวีคนสรรเสริญไม่รู้ลืม สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีตำนานบทสวดมนต์ชยมังคละอัฏฐกถา หรือว่าบทสวดพาหุงมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังครับ ซึ่งบทสวดพาหุงนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นแล้วผมจะทำออกมาเป็นตอนๆ และเมื่อทำจนครบแล้ว ผมจึงจะรวมวิดีโอให้เป็นวิดีโอตอนรวมตอนเดียวนะครับ และก่อนที่จะไปรับฟังนั้น ผมอยากขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ บทสวดชัยมังคละอัฏฐกถา หรือว่าบทสวดพาหุง แปลว่าคาถาว่าด้วยชัยชนะแปดประการ อันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า เป็นบทสวดสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีเหนืออริพานศัตรูทั้งแปดครั้ง ได้แก่ ชัยชนะเหนือพญามารในครั้งที่พระองค์ตรัสรู้ สอง ชัยชนะเหนืออาฬวกายักษ์ ยักษ์ผู้เหี้ยมหาญ สาม ชัยชนะเหนือช้างนาฬาคีรีที่ตกมันในครั้งที่พระเทวทัตปองร้ายพระผู้มีพระภาคเจ้า สี่ ชัยชนะเหนือองคุลิมาล ห้า ชัยชนะเหนือนางจินจมาณวิกา หญิงที่ใส่ร้ายพระผู้มีพระภาคว่าพระองค์ตั้งท้องกับนาง หก ชัยชนะเหนือสัจจนิครนถ์ นักโต้วาทีฝีปากกล้า เจ็ด ชัยชนะเหนือนันโทปนันทนาคราช ซึ่งชัยชนะครั้งนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ส่งพระโมคคัลลานะให้ไปปราบ แปด ชัยชนะเหนือพกาพรหม พรหมผู้มีความคิดเห็นผิด บทสวดชัยมังคละอัฏฐกถา หรือว่าบทสวดพาหุง จะประกอบด้วยกันสองบทครับ บทแรกจะเป็นบทสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้า หรือที่เราจะเรียกกันว่าบทพาหุง ส่วนบทที่สองจะเป็นบทฉลองชัยชนะของพระพุทธเจ้า หรือที่เราเรียกกันว่าบทมหาการุดิโก หรือว่าบทมหากา บทพาหุงมหากานี้จะนิยมสวดต่อเนื่องกัน และนิยมสวดกันในตอนเช้าหรือว่าก่อนนอน สวดได้ทุกเวลาตามที่ต้องการ เชื่อกันว่าบทสวดมนต์นี้มีอานิสงส์ให้มีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง ทำให้จิตใจเข้มแข็งมีสติสมาธิ และชีวิตราบรื่นประสบความสำเร็จครับ บทสวดมนต์บทที่หนึ่งมีพระคาถาว่า พาหุงสหัสมะ พินิมมิตะ สาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคลสเส นมาลัง ทานาทิธัมมะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ แปลเป็นไทยว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งของโลก ประกอบด้วยพระมหากรุณายังบารมีทุกประการให้เต็มเปี่ยมแล้ว เพื่อเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุดแล้ว ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ชัยมงคลจงมีแก่ท่านเถิด ในบทนี้จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดกับพระมหาบุรุษ ตอนที่เรียกว่ามารผจญ ซึ่งเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหก ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ พระอาทิตย์กำลังอัสดงลงลับทิวไม้ สัตว์สี่เท้าที่กำลังจะใช้งาทิ่มแทงพระมหาบุรุษ มีชื่อว่านาลาคีรีเมศ เป็นช้างทรงของพญาวสวัตตีมาร ซึ่งเป็นจอมทัพของพลมาร พญามารตนนี้เคยผจญพระมหาบุรุษมาแล้วครั้งหนึ่ง คือคราวที่พระมหาบุรุษเสด็จออกจากเมือง แต่คราวนี้เป็นการผจญชิงชัยกับพระมหาบุรุษอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกคราว กำลังพลที่พญามารยกมาครั้งนี้ มืดฟ้ามัวดินยิ่งนัก มาทั้งบนฟ้าบนแผ่นดินและใต้บาดาล ขนาดเทพเจ้าที่มาเฝ้ารักษาพระมหาบุรุษต่างต้องเผ่นหนีกันกลับวิมาน เพราะเกรงกลัวแต่อำนาจแห่งมาร ในปฐมสมโพธิพรรณนาภาพพลมารในตอนนี้ไว้ว่า มารบางจำพวกก็มีหน้าแดงกายเขียว บางจำพวกก็มีหน้าเขียวกายแดง บางเหล่าจำแลงกายขาวหน้าเหลือง บางหมู่กายลายหน้าดำ บางพวกกายท่อนล่างเป็นนาค บางพวกกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ ส่วนตัวพญามารเองเนรมิตพาหา คือแขนซ้ายและแขนขวาข้างละหนึ่งพัน แต่ละแขนต่างถืออาวุธต่างๆครบมือ ไม่ว่าจะเป็นดาบ หอก ธนู ศร คทา ขวาน และตรีศูล เหตุที่พญามารผจญพระมหาบุรุษทุกครั้ง เพราะพญามารมีนิสัยไม่อยากเห็นใครดีเกินตน เมื่อพระมหาบุรุษจะทรงพยายามเพื่อเป็นบุคคลที่ดีที่สุดในโลก จึงขัดขวางไว้ แต่ก็พ่ายแพ้พระมหาบุรุษทุกครั้ง ครั้งนี้เมื่อเริ่มยกแรกก็แพ้ เมื่อแพ้แล้วก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกง คือกล่าวตู่พระมหาบุรุษว่ามายึดเอาโพธิบัลลังก์ของตน ซึ่งพญามารกล่าวตู่ว่าเป็นของตน พญามารอ้างพยานบุคคลคือพวกพ้องของตน ฝ่ายพระมหาบุรุษทรงมองหาใครไม่เห็น ไม่อาจมีใครเป็นพยานได้ เพราะเหล่าเทพเจ้าต่างก็วิ่งหนีกันหมด จึงทรงเหยียดหัตถ์ขวาออกจากชายจีวรของพระองค์ แล้วชี้ดัชนีลงไปที่พื้น พระแม่ธรณีจึงผุดขึ้นมาเป็นพยานให้ในตอนนั้น ในปฐมสมโพธิพรรณนาไว้ว่า พระธรณีก็มิอาจดำรงกายอยู่ได้ ก็อุบัติบันดาลเป็นรูปนารี ผุดขึ้นจากพื้นปฐพี แล้วกล่าวเป็นพยานให้กับพระมหาบุรุษ พร้อมกับบีบน้ำออกจากมวยผม น้ำนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าทักษิโณทก อันได้แก่น้ำที่พระมหาบุรุษทรงกรวดทุกครั้งที่ทรงบำเพ็ญบุญบารมีแต่ชาติปางก่อนเป็นลำดับมา ซึ่งพระแม่ธรณีเก็บไว้ที่มวยผม เมื่อนางบีบมวยผมน้ำก็หลั่งออกมา ในปฐมสมโพธิกล่าวไว้ว่า เป็นท่อทานมหามหันนบ นองท่วมไปในประเทศทั้งปวง ประดุจห้วงมหาสาครสมุทร หมู่มารเสนาทั้งหลายมิอาจดำรงกายอยู่ได้ ก็ลอยไปตามกระแสน้ำ ปาสนาการไปสิ้น ส่วนคีรีเมขลคชินธร ที่นั่งทรงองค์พญาวสวัสดี ก็มีบาทาอันพลาด มิอาจตั้งกายอยู่ได้ ก็ลอยตามชลธารไปตราบเท่าถึงมหาสาคร พญามารก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด พระมหาบุรุษทรงบรรลุญาณที่หนึ่งในตอนปฐมยาม ญาณนี้ถูกเรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ หมายถึง ความรู้แจ้งถึงอดีตชาติ ความรู้แจ้งถึงอดีตแต่หนหลัง ทั้งของตนเองและของคนอื่น พอถึงมัชฌิมยาม ทรงบรรลุญาณที่สอง เรียกว่า จตูปาตญาณ หมายถึง ความรู้แจ้งถึงความจุติ คือความดับและความเกิดของสัตว์โลก ตลอดถึงความแตกต่างกันที่เรียกว่ากรรม พอถึงปัจฉิมยาม ทรงบรรลุญาณที่สาม คือ อาสวัคยญาณ หมายถึงความรู้แจ้งถึงความสิ้นไปของกิเลส และอริยสัจสี่ คือความทุกข์ เหตุเกิดแห่งความทุกข์ ความดับทุกข์ และวิธีดับทุกข์ การได้บรรลุญาณทั้งสามของพระมหาบุรุษนั้น เรียกว่าตรัสรู้ความเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลังจากนั้นพระนามว่าสิทธัตถะก็ดี พระโพธิสัตว์ก็ดี ได้กลายเป็นพระนามในอดีตแต่หนหลัง เพราะตั้งแต่นี้ไปทรงมีพระนามใหม่ว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แปลว่าพระผู้ตรัสรู้ธรรมเครื่องหลุดพ้นจากกิเลสโดยชอบด้วยพระองค์เอง ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องของคาถาพาหุงบทที่หนึ่งครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ